ไหนมาโอเคมาตกไปดิ
อ่า เรียบร้อย
GG หนึ่งคน คิดจะซื้อ gaming gear ต้อง gaming.in.th ตอบเร็วส่งไวหากสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับผม MTR พี่ก้าวคนเดิมนะครับแล้วก็อยู่กับคุณสควิงโอนี่เหมือนเดิมนะครับเอาไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ใช่ครับวันนี้เรามาเล่นใน Minecraft การสร้าง trap เหมือนเดิมนะครับเป็นการ trap ของ SkyWars นั่นเองบอกเลยว่า trap เนี้ยดักควายได้หลายตัวเลยโอเคจะเป็นยังไงไปชมกันเลยโอเคครับผมท่านผู้ชมมาด่านนี้นะครับด่านที่มีชื่อว่าเอจิตนะครับด่านแรกของเรา เพราะว่าด่านนี้ทำได้ง่ายๆใน
หมอบ
trap นะครับเพราะว่าเราเพียงแค่ท่านขุดลงไปแค่นั้นโคตร easy นะ trap ดูฟังดูง่าย แต่ทำยากๆนะฮะโอเคปิดไว้โอเคมีนขุดไปนะกูฝนไปด้านขวาเอง
หมอบ
ทางขวาที่โมที่หน้าเอาดีๆดิจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคขุดไปท่านผู้ชมนี่ครับให้มันตกโลกไปเลยเราไม่จำเป็นต้องขุดบล็อกให้มันนี่ก็ได้เดี๋ยวเราตายแล้วนะลงไปตายแล้วเกือบเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึง
หมอบ หมอบ ตาย โอ้ย
โอ้ <laughs> รอดได้ไงวะเดี๋ยวมึงอย่าขุดนะเว้ย
ก้าวอย่าขุดลงมาด้วย
เอออย่าขุดอย่าขุดลงมาก่อนลงมาก่อน
ขุดได้กูหน่อยดิโอเคไม่ต้อง
ต่อกันโอเคโอเคโอเคต่อไปกัน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
มึงขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยมินขึ้นไปเลยโอเค ทางนี้ใช่ไหมต่อแป๊บท่านผู้ชมปึ๊บโอเคขุดไปนะชึบโอเคขึ้นขึ้นดิขึ้นโอเคได้ละมินขุดมันขุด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 โอเคโอเคไหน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 มาโอเคมาตกไปดิ
เร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย
GG หนึ่งคน คนหนึ่งมาอีกคนหนึ่งกำลังมาอีกคนหนึ่งกำลังมา ผมไปเล่ากันโอ้กอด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 เดี๋ยวยังไงอันเล็บโอ้โหมันรู้อ่ะมันรู้ทันมันรู้ทันเออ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 เอ้ยไอ้เอา
มาแล้ว เฮ้ยมันรู้ อุ้ย กูตาย
ไม่เป็นไรแต่แรกก็ได้อยู่หนึ่งคนเว้ยเอาหน่อย go แย่ขุดมันไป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 ขุดต่อไปมินชึบมึงโดดถึงได้ไงวะเนี่ยโคตรเฟี้ยวโอเค
นะ สองบล็อกไง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาขุดลงไปที่เดิมนะโอเคชึบมาหนึ่งสองขุดไปเหมือนเดิมท่านผู้ชมบอกเลยว่าแถบนี้แนะนำให้ทำมากนะมันใช้ได้ผลจริงๆถ้าทำแบบเนียนๆจริงๆก็ทำได้ผล <laughs> เออปึ๊บปึ๊บโอเคขุดลงไปข้างล่างหนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกปึ๊บปึ๊บโอเคขุดลงมานั่นแหละระวังตกนะเว้ยโอเคขุดไปครับท่านผู้ชมแต่ตรงนี้อะไรโอเคแล้วก็ต่อขึ้นมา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 ชึบขึ้นมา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 ตรงนี้กันตรงนี้กันโอเคขุดไปขุดไปขุดไปมาปะไม่มาขึ้นมาดิมาขึ้นไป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 ชึบโอ้ยมาคนนึงมาคนนึงฮะมาคนนึงหนีก่อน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 กูหนีก่อน
ดูกูเนี่ยโอเคเรียบร้อย เอาเลย มานะอย่างนี้ ตีเอาดิตีมัน
ตีกัน ตีได้ปะตีได้ปะตีดิตีดิโอเคเยี่ยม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 
เอามึงโอเค
โอเคขุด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 มาคนนึงฮะมาคนนึงเฮ้ยโชคดีโชคดีเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวใครตีกูมีช่วยด้วย
หลังเข้าหลังเข้า
มีช่วยด้วยหลังเข้าไอ้ห่าช่วยด้วย
กูไม่มีของ
มึงอย่าตกมึงไปเลยมึงไปเลยโอ้เดี๋ยวกอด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 อย่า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 โปรดอย่าเฮ้ยทำยากอย่างวะแถบไอ้ห่ามีนเสร็จยัง
กูแทบไปอยู่ก็ได้เอ้ากูตาย
กอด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  มีใครรู้ไหมว่าเรามีแท็บ
มึงชักจะรู้เยอะกันไหมนะ
เออขุดอยู่ก็แม่งก็มาฮะเดี๋ยวขุดให้เสร็จก่อนขุดให้เสร็จขุดให้เสร็จ
แล้วกูตาย
ชึบโอเคขอดำมาเดมาเดน่าจริงมาเดน่าจริงมาน่าจริงมาน่าจริงมาฮะโอ้กอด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 ยังไงยังไงเอาจะโอ้โหรู้อันนี้รู้อันนี้คนนี้รู้คนนี้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
มันชอบช่วยเว้ยมันได้รู้กระโดดพอดี
รอก่อนเฮ้ยเฮ้ยมาไงล่ะไงล่ะตกไปดิตกไปดิโอ้ก็เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ชอบเรียบร้อย
my friend my friend my friend โอ้ god เดี๋ยวยังไงยังไงเรียบร้อยเรียบอ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้ได้ไงวะมันรู้เหรอคนนี้รู้เหรอ คนนี้รู้เหรอวะ
รู้
มันรู้เหรอวะมาไปแล้วน่ะ
ไปใหม่ก็ได้
เอิร์ดเอิร์โอเคยังไงล่ะเฮ้ยมันรู้ว่ะ มันรู้ว่ะเออมันรู้ว่ะจริงๆนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยตกยังเนี่ยฮะหมดเวลาเยอะแล้วนะ
ยัง
เฮ้ย
วิ่งตามมึงเลยแหละ
ตกไปดิ
เรียบร้อย
เอ้ยเอาไปดิโอเคเหลือใครเหลือคนหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าว
มาแล้วน่ะ
อ้าวโอ้โหตูมตูม
จบเรียบร้อย
โอ้ยทางนี้แถบแม่งไม่ทำงานว่ะมันรู้ก่อนอ่ะโอเคตามใหม่แล้วกันท่านผู้ชมมามีนต่อแต่เกมที่3ต้องเอาให้ได้เว้ย ตานี้ว่าไงก็ต้องเอาให้ได้เว้ยคุณมีนชึบไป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 ตอนนี้เราแบ่งงานกันได้อยู่
ไอ้ ได้
โอเคมาก่อนขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าด้วยครับผมโอเคมีนขุดไป ขุดไปเหมือนเดิมนะกูขุดฝั่งนี้ให้เติบเติบเติบเชิบเชิบโอเคได้อยู่น่าจะได้อยู่แหละว่างั้นโอเคมีนกดชิปกดชิปไว้มีนกดชิปไว้โอเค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 ตกใจตกใจได้อยู่ไว้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคขุดไปขุดไปขุดไปลงไปอีกบล็อกหนึ่งด้วย
ครับ ตกใจ
โอเค เติบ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 เชิบเชิบโอเค
ครับครับ ครับเรียบร้อย
วางบล็อกเหมือนเดิมวางเหมือนเดิมโอเคขุดข้างบนขุดข้างบนขุดข้างบนเลย
ด่วนด่วน ไม่มีคุณเลยคุณเลยคุณเลย
เออขุดไปขุดไปนั่นแหละนั่นแหละโอเคขึ้นขึ้นขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
เอ๊ะ
โอเคขึ้นไปทางนี้โอเคขึ้นละปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อได้เว้ยตานี้มาว่ะโอเคไม่มีใครรู้แท็บเราแน่นอนมีอยู่ไหนมีอยู่ไหนมีอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวใจเย็นกูล่อมันก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวมาแล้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 วไอ้ห่ามาแล้วเรียบร้อยรอไปโอ้ยไม่ตกไอ้เหี้ยมันกดชิปทันมันกดชิปทันไอ้ห่า
ไม่ลงอ่ะ โอ
เอ้ยเอ้ย้เอ้ยเอาปะล่ะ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 ตกมา
ตก
เอ้ยเกือบเว้ยเกือบเว้ยเอาหน่อยเว้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน my friend เหลือกี่คนละเหลือ4คนใช่ไหมโอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เดี๋ยวปลายานี่เหรอปลาล่อโอเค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 มีตามมาตามมาปะโอ้ไม่ตามว่ะไอ้ห่าอะไรวะปลาล่อปลาล่อโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตาม
มาแล้ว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 โอเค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 มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยปลายาปลายาล่อปลายาล่อครับเขาเรียกปลายาล่อล่อไก่ล่อไก่เขาเรียกว่าล่อไก่
มาสองเลยมาสอง เรียบร้อย
ต่อครับต่อต่อต่อเอาเอาเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น my friend โอ้โอ้ god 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 เดี๋ยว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 โอ้โอ้ขอโทษอ่ะ โอเคว่ายังได้อยู่ไว้ตานี้ โอ้ยไอ้นี่มันรู้ดีอ่ะโอ้ตายละ มามีน go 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 go
ครับ
มึงตอบมาให้หน่อยนะเพื่อนเออเยี่ยมเยี่ยมชึบมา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 ไป go go เหมือนเดิมเหมือนเดิมเอาโจ้ด้วย เออเราอย่างเงี้ยแหละเอ้ยปึ๊บปึ๊บ
ก็ อุ้ยเผลอกดสองอันว่ะ
วางบล็อกวางบล็อกวางบล็อกไว้โอเคขุดไปครับอยากให้มันขุดแบบมีที่ขุดแบบควายจีอ่ะเออขุดแล้วมันแบบตีรัวๆหน่อยอ่ะขี้เกียจขุดอย่างเงี้ยมันขุดนานนานเอออึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคขุดไปท่านผู้ชม
ปลืด
เยี่ยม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 ได้ละได้ละได้ละได้แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้เสร็จแล้วฝั่งคุณมีนเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โมเปล่าขอขุดตรงนี้ก่อนเชิบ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 มีใครมาปะดูดิจะได้ขุดเลย
ไม่มีเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมีคนมามีคนมาฮะโอเคโอเคโอเคโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่น้อยๆโอ้โหเต็มเลยเอ้ยมันบวกกันแถวนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยดูดิมันบวกกันแถวนี้อีกแล้วอ่ะมีนดูข้างบนดูข้างบนโอ้มันตกคนนึง
อู้ พวกมึงต้องวางแน่นอนเลย
เออมันขุดกันแถวนี้อีกแล้วว่ามันบวกกันอ่ะดูดิบวกกันไม่หยุดเลยโอ้กอดกอดถ้ากูขุดตรงนี้นี่
มันไม่ยอมไปจากตรงนี้เลยนะ
ถ้ากูขุดตรงนี้มันตกแน่นอนเว้ย
ไม่ยอมไป
ขุดให้มันตกเลยได้ไหม
ขุดเอามา
ฮะ เออตกแล้วนะ
เยี่ยม เร็วคุณเร็วก้าวคุณเร็วคุณเร็ว
ห้าวเหรอห้าวเหรอมึงฮะมาชอบมายิงอะไรแถวนี้วะขุดแล้วมันตกไปเลยเออมาผมรอให้มีนผมรอให้คนนี้ผมรอให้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 เอ้ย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  go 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 เดี๋ยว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 ตายเหรอมีนคุณปาเฟ่เดี๋ยว
ฆ่าแม่งเลยลั่น อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ no
go no no oh god yeah help me help me please help me help me
ตายอ่ะ ตก
ต่อเด็กตกต่อต่อ ไอ้อันตกตก
ตกตกตก
อ้าว no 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 มันเอากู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 โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคโอเครอครับรอต่อรอต่อรอต่อเฮ้ยไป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 เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเห็นละแม่งเอ้ยมันต้องมาล่อใหม่เนี่ยเดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อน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 ใจเย็นนะเพื่อนเพื่อน
ไม่ตกไม่ตก มีคนเกือบตกแถบทั้งสองคนเมื่อกี้
ยังไงยังไงยังไงตกไปดิตกไปดิ
ตกเรียบร้อย
เอ้ยเรียบร้อยจีจีโอเคขอใครนี่ก่อนมันจะเปิดของนักหนาใช่ไหมเปิดของจังเลยเปิดของเหรอเปิดของเหรอโอ้
อันนี้มันรู้แท็บอันนี้มันรู้แท็บมันรู้มันรู้
รู้เหรอรู้เหรอมันรู้เหรอโอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นโอเคไปก่อนไปก่อนไปรอก่อนโอ้
รู้รู้รู้
no เฮ้ยมันรู้เหรอคนนี้มันรู้ทับวะ โอ้โอ้เออ โอเคได้อยู่เว้ย
โดดถึงไง
go เฮ้ย
มันโดดถึง
เฮ้ยถึงเหรอ เออว่ะถึงได้ไงวะเฉียวว่ะเจ้าว่ะเจ้าว่ะ
กูแฮกไง
เอ้ยกูก็โดดถึงนะเว้ยกูโดดเหมือนกันถึงเหมือนกันไอมีนเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเฮ้ยมีคนรู้ป่ะเนี่ยโอเคไม่มีใครรู้
ทำงานช้าวันไฟเร็วดิ
โอ้เดี๋ยวทำอยู่มาอยู่มึงรีบปะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเปิ๊บเปิ๊บมึงว่าเขารู้ปะวะไอเนี่ยมันสงสัยปะวะไม่น่าสงสัยหรอกโอเคขุดไปก่อนเชิบเชิบเชิบมีนฝากโอ้ใครมันเปิดเพลงอีกแล้วอารมณ์ดีชิบหายเลย
งานชักช้ามากนะครับ รู้ว่า โอ้เพลงเงี้ย
ปิดแป๊บปิดแป๊บโอเคเบื่อคนอารมณ์ดีว่ะ เชิบเชิบโอเค
ครับ
ผมคุณแล้วนะคุณฟ้าค่อย โอ้ใครมันเปิดเพลงผี
ครับครับ
ไอ้เหี้ยเพลงผีมา ไอ้มีนเพลงผีอะ
ครับครับ
โอเคขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนโอ้เดี๋ยว
อุ้ยตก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 
ไม่ตกอ่ะ เอ้ยเกือบมีน้ำเปล่ามีน้ำเปล่าโอเครอดใช่ไหมรอดใช่ไหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำดีเพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้ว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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปล่อให้รอผมเจอ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
โอ้ไอซีมเดี๋ยวมาปะเนี่ยเอาไม่มาว่ะอะไรวะโอ้มีนระวังมีระวังมีระวังเพื่อนมีนอ้าวตก
มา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  เออกูตายแก
ตกไอ้เหี้ยตกเฮ้ยยังไงโอ้ยังไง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 โอ้มันรู้ว่าไอ้ห่าคนนี้
แย่ว่ะ
โอ้
เฮ้ยตกหนึ่ง
ตกหนึ่งเหรอเออตก
งอตกหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิดูดิ
ตัว
รอดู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 มีรอ โอเคครับผมว่าสำหรับกับดักนี้ขอหอมปากหอมคอนี้แล้วกันผมถ้าใครชอบกับดักนี้อย่าลืมที่กระทืบไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง
แล้วผม
1,000 ไลค์นะครับผมเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โมครับผมขี้โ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 ม
บ๊ายบายทุกคน พี่โมโพมึงอะไปละบ๊ายบายทุกคนลาก่อนจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีนไอ้ห่าอย่ากูให้ทำแถบไม่ได้ fuck yeah.